สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของเด็ดในชีวิตนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ของจำเป็นในชีวิตขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามีแล้วมันจะดีมาก เรามาเริ่มกันที่หมวดหมู่ของกล้องดีกว่า เริ่มมาที่ตัวแรก ตึ้ง อันนี้จะเป็น feel เหมือนกล้องฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันพับจอได้คืออย่างงี้ ตึ้ง แล้วมันมี sound น่ารักมาก แต่ว่าจอมันพัง นี่แล้วคือแบบว่ามันเป็นกล้องที่ฟรุ้งฟริ้งที่สุดในชีวิตที่เคยมี ทั้งรูปร่างของมันแล้วก็รูปที่ถ่ายออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ ปัง นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ แล้วคือเสียงตอนกดชัตเตอร์มันแบบว่าน่ารักมาก ลองฟัง นี่นะ อันนี้คือโฟกัส นี่แล้วพอกดถ่าย นี่ มันจะเป็นประมาณนี้ คือมันน่ารักมาก คือเราได้มาจากที่คลองถมประมาณ สามพันห้าร้อย มั้ง ไม่แน่ใจ คือลืมแหละ ซื้อมาตั้งแต่ตอนมห้า ใช่แล้ว ไปตัวต่อไป ซึ่งอันนี้ ซึ่งมันอาจจะดูโบราณนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ โคตรไฮเทค คือมัน มันเหมือนกล้องฟิล์มมาก แบบทุกอย่าง แม้แต่รูปที่ถ่าย แต่จริงๆแล้วมันเป็นดิจิตอล แล้วแบบว่ามันเชื่อมกับแอปในโทรศัพท์ได้อะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ถ่ายรูปเราก็จะหมุนตรงเนี้ย จนสุด แล้วก็กดชัตเตอร์ แล้วก็จะมีเปิดแฟลชตรงนี้ แล้วมันน่ารักมากอะ เวลาถ่ายแล้วมันจะแบบระเบิดแฟลชอะ ปัง เดี๋ยวเอารูปตัวอย่างให้ดู ตึ้ง กล้องตัวนี้นะก็จะกดสั่งในเว็บชื่อ Flashback อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ Joy Flashback มั้ง แล้วถ้าซื้อแบบว่าเป็นคู่กันอะไรเงี้ย มันจะลดราคา เราก็เลยหารกับเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วมันก็ได้กระเป๋าด้วย ได้สายคล้องอะไรเงี้ย แต่ว่าสายคล้องอยู่ไหนไม่รู้ น่ารักมากอะอันเนี้ย น้ำหนักก็โอเคนะ มีน้ำหนักนิดหน่อย ดูเป็นแบบอะไรที่ไม่กองแก๊งเลย นี่เป็นของ Olympus นะ อันนี้น่าจะเป็น Mark สาม นี่ แล้วสไตล์มันก็จะแบบว่า โอ้ว้าย ภาพมันสวยมาก เดี๋ยวลองเอาให้ดู ปะ นี้เป็นกล้องที่เราใช้ถ่ายพวกงานในมออะไรอย่างนี้ แล้วก็ล่าสุดแม่เราเพิ่งแต่งงานใหม่ ใช่ แล้วก็เลยเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายให้แม่เพื่อแบบว่า แม่เราไม่ต้องจ้างตากล้องอะไรอย่างนี้ เราก็ไปถ่ายให้พร้อมแบบว่าพวกวิดีโออะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะปักวิดีโอไว้ให้ตรงนี้ ไม่รู้ขึ้นไหมนะ อาจจะขึ้นน่ะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์แบบว่าหลังเบลอหนักๆเลย อันนี้เป็นเลนส์ที่ติดมาให้กับกล้อง มันก็จะเป็นเลนส์วายหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นแบบว่าเลนส์ที่แบบว่าส่องไปไกลๆอ่ะได้หมดเลย ดีมาก คือ ถ่ายอะไรก็สวยอ่ะ ใช่ คือชอบมากอ่ะ ตอนนั้นที่มีงานส่งอาจารย์มั้ง แล้วก็ในโจทย์แบบว่าปีใหม่ไทยแลนด์ เราก็เลยใช้กล้องอันเนี้ยไปถ่ายพลุที่ดาดฟ้า แล้วมันแบบออกมาประมาณนี้ ปะ จริงๆมันต้องใช้ขาตั้งกล้อง คือเราก็ใช้แล้วแหละ แต่ว่าจังหวะกดอะปะแล้วมันแบบว่าสั่น ก็เลยได้รูปมาแบบนั้น แต่ไม่เป็นไร คือมันก็สวยไปอีกแบบ แล้วก็มาต่อกันที่ของที่แบบว่าเป็นแบบว่า memory อะไรอย่างนี้ ก็คืออยากจะโชว์สิ่งนี้มาก มันเป็นของที่เก็บมานาน นั่นก็คือ อันนี้จะเป็นเหมือนว่าคอลเลกชันที่แบบว่าไปถ่ายตาม photo booth อะไรเงี้ย นี่ ก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูทีละหน้า ป้าง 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 ซึ่ง คือมันน่ารักอะเวลาที่แบบเอามาใส่รวมๆไว้เยอะๆอะ แล้วแบบเราก็ตกแต่งด้วยสติกเกอร์อะไรเงี้ย เอามาติดเนี่ย แล้วก็จะเก็บพวกอะไรนะ โปสเตอร์หนังอะไรอย่างงี้ได้ด้วย แล้วหนังนี่ดูหนังด้วยอะไรอย่างงี้ เราก็เก็บพวกแบบนี่ เวลาเรามาเปิดอะไรเงี้ย มันแบบฟินอะ ว่าแบบเราเคยทำอะไรมาบ้างกับเพื่อนคนไหนอะไรเงี้ย มันเป็นความทรงจำที่ดีนะ มีอีกอย่างที่แนะนำมากก็คือ จึ๊ง เป็น planner แบบว่าเป็นรายปีอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันน่ารักมาก อันนี้ก็คือ สองศูนย์สองสี่ นะ แล้วก็จดแบบว่าเราไปทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้จดเยอะมาก จดแค่แบบว่าวันไหนต้องทำอะไรอะไรแค่นั้น ของปีที่แล้ว อันนี้น่ารักมากเลย เนี่ย อันนี้คือที่จดไว้แบบว่าวันไหนส่งงานอะไรอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะตั้งไว้ที่โต๊ะ ปึ้ง อันนี้ก็ของปีนี้ นี่จะให้ดู นี่เฮ้ย ให้ดูเบลอๆแล้วกัน แล้วก็อารมณ์ อารมณ์ในแต่ละวัน แต่ว่าเขียนได้ชอบลืมมาเขียนว่ามันอยู่หน้าสุดท้าย ขี้เกียจเปิดมา น่ารักมากต้องไปลอง ครั้งหนึ่งในชีวิต สักปีหนึ่ง แล้วก็มาต่อที่ไอเทมเด็ดของชีวิตแล้วกัน <laughs> ไปที่อันแรก เดี๋ยวจะพาไปดูที่หัวเตียงแล้วกัน ปึ้ง นี่ก็คือเป็นที่จับ iPad เวลานอนดูหนังอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนเราต้องใช้มือถือ iPad อย่างเงี้ย แล้วมันก็เมื่อย เพราะว่ามันหนักอะไรเงี้ย หนังก็เป็นแบบชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วก็ต้องถือไปอย่างนั้นอะมันสบายมากเหมือนชีวิตนี้เราไม่ต้องทำอะไรต่อไป แล้วอีกสิ่งหนึ่งสิ่งสุดท้ายแล้วกัน อันนี้จะเป็นชาดา อ่ะเดี๋ยวไปดู อันนี้มันก็จะเป็นที่จับไดร์เป่าผม ใช่ แล้วเราก็จะเป่าผมโดยที่เราไม่ต้องถือไดร์เล่นโทรศัพท์ไปด้วย เป่าผมไปด้วย จนมันแห้งอะ แล้วมันแห้งเร็วด้วยนะ คือแห้งเร็วพอๆกับที่เราถือไดร์เองด้วยซ้ำ เป็นยังไงบ้างกับการรีวิวที่ผ่านมาก็คือ ถ้าใครสนใจอะไรหรือว่าอยากซื้อตามอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปตอบให้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ